ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องเจ๊ภัทรพารวย แล้วก็ช่องบ่าวเส Channel เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เจ๊ภัทรก็ขอฝากเนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ กดติดตาม กดแชร์นำแหน่เด้อค่ะ ท่านผู้ชม มื้อเฮาก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ เจ๊ภัทรก็จะมาเว้าเรื่องมื้อวานเนาะค่ะ มื้อวานนี่ฮานอยนี่ ฮานอยเจ๊ภัทรบ่เข้าแค่ตัว 2 เด้อค่ะ ตัวรูดตัว 2 ตัวเจาะก็บ่เข้าเนาะค่ะ สำหรับมื้อวานนี่ เป็นมื้อวานนี่บ่พอใจเนาะค่ะ ในเลขฮานอย แต่ว่าเลขลาวนี่เข้าตัวเจาะ ตัวเน้นขีดเส้นใต้เด้อค่ะเด้อ บัดนี้มื้อวานนี่เนาะค่ะ มันเด่นคักที่เลข 5 ลัคนาตรงกัน แต่ว่าปรากฏว่าบ่มาเนาะค่ะ ปรากฏว่าบ่มา มันเป็น บ่เป็นไปตามคาดเนาะค่ะ นี่แหละ แต่ว่ามันเป็นสูตรเนาะค่ะ เฮาก็ต้องให้ตามสูตรคำนวณ แต่ว่ามาหลายมื้อติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์กว่าๆ แล้วมีมื้อวานนี่เนาะค่ะ เข้าแค่เลข 2 เนาะค่ะ ออกที่ 2442 แต่ว่าเจ๊ภัทรบ่ได้จับให้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลข 5 นี่บ่มาเลย ทั้งๆ ที่องศาตรงมากคักอีหลีเนาะค่ะ มื้อวานนี่เนาะค่ะ แต่นี่เนาะค่ะ มื้อวานเจ๊ภัทรจะให้เบิ่งที่ว่าฮานอยที่เจ๊ภัทรให้ไปพลาดเด้อค่ะ มื้อวานนี่หลุดแบบกะมีแค่เลข 2 เนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่พอใจปานใดเนาะค่ะ สำหรับมื้อวาน อันนี้ของมื้อวานเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าของลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาเจ๊ภัทรวิ่งรูดนี่ฟันที่ 4 มั่นใจเนาะค่ะ 4 รอง 2 แต่ว่า 2 มันบ่มา เจ๊ภัทรจับให้อยู่ในนี่ก็คือ ที่เจ๊ภัทรเว้าว่ามันมี 2 มี 7 มี 8 นี่ มันมาเบิดเด้ค่ะ ขาดแต่ 2 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจ๊ภัทรขีดเส้นใต้ให้จับคู่ เจ๊ภัทรว่ามันจะมา 446 แล้วก็ 447 ปรากฏว่ามันมาที่ 847 เนาะค่ะ มื้อวานนี้ แต่ที่เจ๊ภัทรเน้นให้ก็จะมีนี่เนาะค่ะ 46 47 เนาะค่ะ แล้วก็ 27 46 47 แล้วก็ 27 ปรากฏว่าเลขลาวมื้อวานนี่เนาะค่ะ เจ๊ภัทรก็รอง 2 เนาะค่ะ 4 กับ 2 นี่ก็ว่ามันเด่นอยู่ แต่ว่าเจ๊ภัทรก็เน้นที่เลข 4 เนาะค่ะเนาะ แล้วจับคู่ให้ 46 47 เข้าตัวเจาะเด้อค่ะ มื้อวานนี้ วิ่งรูดนี่ได้เนาะค่ะเนาะ เลขนี่ที่ว่าเจ๊ภัทรว่ามันเด่น 8 เด่น 7 เด่น 2 เด่น 4 นี่มานำกันเบิดเด้อค่ะเด้อ มื้อวานนี้ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เป็นที่น่าพอใจมาหลายมื้อติดแล้วเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ นี่ แล้วมื้ออื่นนี่ก็ลาวเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในเด้อค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดเด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ส่วนตัวเลขนี่ เฮาก็ให้ตามสูตรเวลาดวงดาวเนาะค่ะ เจ๊ภัทรคำนวณดวงดาว เจ๊ภัทรก็จะ มันก็โดนๆพลาดเนาะค่ะ แต่ว่าเจ๊ภัทรก็จะให้ตามที่ว่าลัคนาดาวเด่นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าความผิดพลาดมันก็ค่อนข้างจะน้อยหน่อยอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ฮานอยพิเศษนี่ มันก็โดดเด่นอยู่ที่ 5 คือเก่าเด้อค่ะ 5 กับ 7 กับ 0 เนาะค่ะเนาะ ฮานอยพิเศษเด้อค่ะเด้อ ฮานอยพิเศษมันโดดเด่นอยู่ที่ 5 แล้วก็ 7 แล้วก็ 0 สามตัว แต่ว่าเจ๊ภัทรเลือก 5 เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันราศีมีนธนูคือกัน แต่ว่ามื้อนี้มันจะมาบ่มาบ่รู้เนาะค่ะเนาะ อีกตัวหนึ่งก็คือเลข 4 สำหรับเจ๊ภัทรว่ามองว่า 5 กับ 4 นี่โดดเด่นเนาะค่ะ เจ๊ภัทรก็จับให้คือเก่าเด้อค่ะ สำหรับฮานอย ฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสูตรมันน่ะ สูตรลัคนามันบ่ค่อยจะพลาดเนาะค่ะเนาะ ก็มีพลาดมื้อวานเนาะค่ะ ที่ว่าออกลัคนาที่ว่าตรงคักๆนี่ มันพลาดมื้อวานนี่เนาะค่ะ กะใช้วิจารณญาณเนาะค่ะ เจ๊ภัทรให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เจ๊ภัทรก็ให้คือเก่า ฮานอยพิเศษนี่เน้นที่เลข 5 เด้อค่ะ มื้อนี้เน้นเลย 57 มี 05 75 85 เด้อค่ะ เจ๊ภัทรให้ 05 75 85 เจ๊ภัทรเน้นให้ที่ 75 เนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็จะเจาะคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเจ๊ภัทรต้องการเจาะ ต้องการเจาะให้ได้นะคะ บัดนี้ 3 นี่ก็ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ ให้วิ่งรูดที่ 5 แล้วก็ 3 เด้อค่ะเด้อ 5 กับ 3 เนาะค่ะเนาะ 5 กับ 3 39 ก็อีกตัวหนึ่งก็โดดเด่นอยู่เด้อค่ะ 39 แต่ว่าเจ๊ภัทรบ่ได้ให้เนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรจะให้ 39 นำเด้อค่ะเด้อ 39 39 93 เด้อค่ะเด้อ 39 93 เน้นที่ปกติเนาะค่ะ เลข 3 นี่ เน้นที่ปกติ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลขเจ๊ภัทรมันก็ทั้งปกติทั้งมันก็วนออกได้นำกันเบิดเนาะค่ะ เน้นที่เลข 3 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ฮานอยพิเศษวิ่งรูดที่ 5 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็ไปปกติ VIP ได้เด้อค่ะ มื้อวานนี่บ่มาเนาะค่ะ บ่มาตามคาด แต่ว่ามื้อนี้เลข 3 เด้อค่ะ โดดเด่นที่ปกติ พิเศษเด่นที่ 5 เนาะค่ะ ปกติเด่นที่ 3 เด่นที่ 3 เด้อค่ะ คันมาเบิ้ลก็มาเบิ้ล 33 เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะ เจ๊ภัทรคิดคำนวณตามดวงดาวเนาะค่ะ ส่วนเลขจะมาบ่มาเจ๊ภัทรบ่รู้เด้อค่ะ หลัก 3 ก็จะมี 30 35 37 เนาะค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เด่นที่สุดคือ 39 เด้อค่ะ 39 เนาะค่ะเนาะ 39 เด้อค่ะ 30 39 เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับฮานอยเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ค่อนข้างจะ มื้อนี้เจ๊ภัทรจะมีเลขหลายคู่แน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเสียดาย 2 คือกันเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ เสียดาย 2 คือกัน 2 กะโดดเด่นอยู่เนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรเลยจับให้พิเศษที่ 5 ปกติที่ 3 VIP ที่ 2 เนาะค่ะเนาะ วิ่งรูดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าให้รวมๆ ก็คือคันผู้ใดบ่วิ่งบ่รูด เฮาก็รวมๆ ที่ 5 แล้วก็ 3 เนาะค่ะเนาะ 5 แล้วก็ 3 ส่วนเลข 2 ก็โดดเด่นอยู่เนาะค่ะเนาะ 05 75 85 เด้อค่ะ 30 35 37 แล้วก็เน้นที่ 39 เนาะค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ 27 เพราะว่าเลข 2 ก็โดดเด่น แต่ว่าเฮาจับมาได้เพียงสองตัวเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เป็นแนวทางของฮานอยมื้อนี้เด้อค่ะ เจ๊ภัทรก็ให้คือเก่าตามลัคนาเนาะค่ะเนาะ กะเลข 5 มันก็บ่มาสองมื้อแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าลัคนามันได้ดาวมันตรงเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องให้เด้อค่ะ ก็ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ เลขจะออกตัวใดเจ๊ภัทรก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ แนวทางเด้อค่ะ แนวทางค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แนวทาง ส่วนเลข 4 นี่ก็จะโดดเด่นเด้อค่ะ อีกตัวหนึ่ง 34 นี่ก็โดดเด่นอยู่เนาะค่ะเนาะ 34 ก็โดดเด่นอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม 34 นี่ แต่ว่ามันจับมาได้ส่ำนี้เนาะค่ะ เจ๊ภัทรก็เลยเลือกจับให้ส่ำนี้ มื้ออื่นลาวเนาะค่ะเนาะ เฮามาเกริ่นๆ ไว้ก่อน ลาวมันโดดเด่นบ่ เดี๋ยวเจ๊ภัทรจะเบิ่ง สำหรับลาวมื้ออื่นเนาะค่ะ วันที่ 7 เป็นที่น่าพอใจมาสองมื้อแล้วเนาะค่ะ สองสามมื้อแล้วเนาะค่ะ สำหรับลาวเป็นที่น่าพอใจ อ๋อ มื้ออื่นนี่ก็มีลุ้นเนาะค่ะเนาะ โดดเด่นอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แนวทางก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับฮานอยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เจ๊ภัทรกับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ